สวัสดีครับ ผมกันพงษ์ดวงศิลป์กุลศักดิ์นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการ ทำหน้าที่ผู้จัดการฝ่ายสนามโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ วันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติงานโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมประจำปีงบประมาณ 2564 ติดตามชมได้ครับ
บ้านโคกกระเบื้องไห หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ หมู่บ้านแห่งนี้ได้ประชาคมจัดตั้งกลุ่มเกษตรผสมผสานขึ้นในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 โดยมีแผนนำเงินอุดหนุนไปจัดซื้อกล้าไม้ผล เช่น ขนุน ทุเรียน แก้วมังกร อะโวคาโด เป็นต้น เพื่อสนับสนุนการทำการเกษตรของสมาชิกกลุ่มและคนในชุมชน โครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ได้ลงพื้นที่แปลงทำการเกษตรของสมาชิกกลุ่มและคนในชุมชน มีการขยายแปลงเพิ่มขึ้น ทำให้สามารถเก็บผลผลิต และสร้างรายได้ให้กับสมาชิกและคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี บ้านวังใหม่พัฒนา หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ หมู่บ้านแห่งนี้ได้จัดตั้งกลุ่มอยู่ดีมีแฮงเกษตรอินทรีย์ เมื่อปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 มีแผนนำเงินอุดหนุนไปจัดซื้ออุปกรณ์และเครื่องมือทำการเกษตร โครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ของสมาชิกกลุ่ม มีการปรับพื้นที่แปลงปลูกเพิ่มขึ้น ลงไม้ผล พืชไร่ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และตามโครงการโคกหนองนาโมเดล ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี
บ้านหนองกวางหมู่ที่ 10 ตำบลท่าหินงม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ได้จัดตั้งกลุ่มอาชีพปลูกไผ่ในปีงบประมาณ 2564 โดยมีแผนการนำเงินอุดหนุนมาทำการจัดซื้อกล้าไผ่และอุปกรณ์เครื่องมือในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม และยังมีการจัดทำแปลงปลูกไผ่ขึ้นมา โดยตลอดระยะเวลาเกือบ 1 ปี ได้พบปัญหาของความแห้งแล้งที่ทำให้การเจริญเติบโตนั้นเป็นไปได้ช้า และปัจจุบันต้นไผ่นั้นอยู่ในช่วงที่กำลังเจริญเติบโต บ้านทรัพย์สมบูรณ์หมู่ที่ 8 ตำบลท่าหินงม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ มีการจัดทำกลุ่มอาชีพปลูกไผ่ขึ้นในปีงบประมาณ 2564 โดยได้มีการนำเงินอุดหนุนมาจัดซื้อกล้าไผ่และอุปกรณ์สำหรับดำเนินกิจกรรมต่างๆ ซึ่งการดำเนินกิจกรรมนั้นเป็นไปได้ด้วยดี และมีการจัดทำแปลงปลูกให้แก่สมาชิกได้ดำเนินการปลูก และจัดทำกิจกรรมต่อไป
บ้านปากดง หมู่ที่ 11 ตำบลวังตะเข้ อำเภอหนองบัวระวี จังหวัดชัยภูมิ หมู่บ้านแห่งนี้ได้ประชาคมจัดตั้งกลุ่มปลูกไผ่ขึ้นในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 มีแผนนำเงินอุดหนุนจัดซื้อกล้าไผ่เพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิกในกลุ่ม และแบ่งเงินบางส่วนมาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของชุมชน เช่น ผลิตภัณฑ์จากเม็ดกระบก เป็นต้น
นะครับก็ได้จัดแจงรูปการต่างๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ลงที่แปลงไผ่ทั้งหมดนะนาย ก็เอาไปทำโครงการนายเลสท่านบอกว่าแปลงไปทางโคกหนองนาให้ผมนิดนึงเนาะก็ได้สระลูกหนึ่งก็งบประมาณอยู่ประมาณสัก 20,000 ต้นๆ 20,000 ที่เหลือก็ จัดการเกี่ยวกับแปลงไผ่ดูแลเรื่องงานกิจกรรมของทางโรงเรียนด้วย ทางเยาวชนทางกลุ่มด้วย
บ้านหลังสัน หมู่ที่ 9 ตำบลวังตะเข้ อำเภอหนองบัวระวี จังหวัดชัยภูมิ จัดตั้งกลุ่มปลูกไผ่ขึ้นในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 มีแผนนำเงินอุดหนุนจัดซื้อกล้าไผ่เพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิกกลุ่มไปปลูกและขยายพันธุ์เพิ่มเติม และจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือสำหรับการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม สมาชิกกลุ่มมีการดำเนินการปลูกแล้วอยู่ในช่วงเจริญเติบโต
ก็ผมมีความคิดที่จะเสนอกับหน่วยงานของราชการครับว่าหนึ่งพื้นที่เป็นส่วนกลางที่ปลูกป่าไปแล้วอ่ะมันขาดการบำรุงรักษา อยากให้ทางหน่วยงานราชการเนี่ยอนุญาตให้ชาวบ้านเข้ามาทำกินในพื้นที่อย่างพื้นที่มันว่างเหมือนช่องประมาณ 5-6 เมตรนะครับ ให้ชาวบ้านเขาดูแลรักษาแล้วพร้อมที่จะ ดูแลบำรุงกล้าไม้ที่หน่วยงานราชการปลูกครับ เพื่อผลประโยชน์ทั้งสองด้านนะครับ
จากวิดีโอการตรวจติดตามโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ 2564 ของจังหวัดชัยภูมิทั้ง 6 หมู่บ้านที่ได้รับชมมาแล้วนั้น จะเห็นได้ว่าในแต่ละชุมชนได้มีการร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น กิจกรรมโครงการปลูกป่าเพื่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ป่าชายเลน และป้องกันไฟป่า กิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์ของชุมชน เป็นต้น บ้านลำนางรองหมู่ที่ 1 ตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ ได้มีการประชาคมจัดตั้งกลุ่มเกษตรผสมผสาน โดยมีการสนับสนุนการทำการเกษตรแบบผสมผสานตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งทำให้สมาชิกกลุ่มและชาวบ้านได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น รวมถึงชาวบ้านก็ยังได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ พร้อมทั้งมีองค์ความรู้ประจำหมู่บ้าน และสามารถถ่ายทอดให้แก่หมู่บ้านใกล้เคียง หรือผู้ที่สนใจได้
ไข่บักขามเปรี้ยวมะขามเปรี้ยวเป็นบักเขียบ บักน้อยนาแล้วก็ บักสีดาบักฝรั่ง
แปลงของนางอมรสอยสุดด้วยค่ะปลูกคะน้าแล้วก็ผักชีแล้วก็กวางตุ้งแล้วก็กระเทียม
แล้วเรื่องการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นี้มีเรื่องอะไรบ้างครับ
ด้วยหลักๆแล้วนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเขตจะเป็นเรื่องของไฟป่า ซึ่งฤดูแล้งจะเป็นฤดูไฟที่ ไหม้ แล้วก็สร้างความเสียหายกับป่าเขตนี้เป็นอย่างมาก พวกเราก็มีการร่วมด้วยช่วยกันทำทางไฟเพื่อป้องกันไฟป่า เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของภัยจากช้าง ซึ่งก็เข้ามารบกวนหรือทำลายสิ่งของ ใน หมู่บ้านของเราอยู่เป็นประจำ อันนี้ก็ต้องมีเวรยามนะครับ อันนี้ต้องทำเป็นประจำเลยครับ ไม่ใช่ว่าจะทำเป็น
ช่วยกันผลัดกัน
เวลาช่วงไหนช่วงหนึ่ง แต่ต้องดูแลประจำเลยครับ
พริกมะนี่แดง มันจะมีที่นิยมปลูกก็คือมีมะนี่แดงกับอัมพวาค่ะ เพราะว่าเรื่องหลักมันให้ผลผลิตเท่าไหร่น้ำหนักได้ ตลาดต้องการ
ตรงนี้เห็นเอี่ยมๆนี่เป็นแนวอะไรครับเนี่ย
อันนี้แนวกันไฟครับแนวกันไฟเห็นที่ไฟรอบไปพุ่นครับ
ทำเองเลยสิครับ
กับพี่น้องในกลุ่มมันก็มาซอยๆกันผู้ใดว่างก็มาซอยผมครับเพื่อบ่ให้มัน ไฟมาก็จะได้ดูแลทันนะครับ
ครับ
บ้านใหม่ทานตะวันหมู่ที่ 9 ตำบลบ้านราช อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งชุมชนแห่งนี้ได้ทำการประชาคมจัดตั้งกลุ่มโคกหนองนา ขึ้นในปีงบประมาณ 2564 ในพื้นที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านบนพื้นที่ประมาณ 2 ไร่ โดยมีแผนการนำเงินอุดหนุนมาจัดซื้อต้นกล้าไม้ผล เช่น ขนุน มะม่วง สตอ และสะเดา รวมถึงยังซื้อเครื่องมือทำการเกษตรให้กับสมาชิกกลุ่ม และทางชุมชนยังได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และยังได้สร้างองค์ความรู้ให้กับคนในชุมชน ในเรื่องโคกหนองนาโมเดล
อันนี้ก็คือท่านผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับ ครับ อยากให้ท่านผู้ใหญ่บ้านช่วยอธิบาย หลักการของกลุ่มโคกหนองนานี่ครับว่ามีแนวทางเรื่องอะไรมั่งครับในเรื่องนี้ครับ
ที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านเนื้อที่2 ไร่นะคะ ที่แรกก็ชาวบ้านก็ได้ปลูกมันก่อนนะคะแต่นี้โครงการเข้ามาทีหลัง ก็ได้โครงการโคกหนองนางบประมาณมาให้นะคะ ก็ได้จัดสรรซื้อต้นไม้ต้นขนุนมะม่วงสตอ สะเดา หลายอย่างนะคะ พืชที่มาปลูกช่วงหน้าฝนก็ได้ตายลงเยอะนะคะ เพราะน้ำขัง ก็ประมาณมีนาเมษาก็จะซื้อมาซ่อมแซมมาปลูกใหม่นะคะ